สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนิดก็เช้านี้นะคะ หรือว่าสายนะ ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ ผัดโหระพานะคะ คือ ไม่ใช่ใบกะเพรานะคะ เพื่อนๆอันนี้คือโหระพาทะเลนะคะ เราจะผัดโหระพาทะเลนะคะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีใบโหระพานะคะเพื่อนๆ หอมๆนะคะ ใบโหระพาที่ยายนิดซื้อเมื่อวานนะคะ ซื้อมาปลูกนะคะเพื่อนๆ กระถางหนึ่งก็ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะ มันก็ถางละแปดสิบเนาะ ก็มันเป็นต้นใหญ่มากเลยนะคะ มีอยู่สามต้นนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะเพื่อนๆ ใบใหญ่แล้วก็หอมมากนะคะ เป็นใบ ใบโหระพานะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่กะเพรานะ แต่กลิ่นอีกมันมันกึ่งๆนะคะ ก็กึ่งโหระพากับกะเพราผสมกันนะคะ มันมันเหมือนกลิ่นเหมือนโหระพาแล้วก็กลิ่นเหมือนกะเพราด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มี ผัก ขึ้นช่ายนะคะ กระเทียมพริกแล้วก็หอมนะคะ หอมแดงนะคะแล้วก็ ซีฟู้ดนะคะ ซีฟู้ดก็มีกุ้ง ปลาหมึกนะคะ แล้วก็หอยนะคะ ธรรมดาก็ช่วงนี้ก็เขาจะไม่กินซีฟู้ดกันเนาะอาหารทะเล แต่อันนี้เป็นซีฟู้ดที่เหลือจากปีที่แล้วนะคะเหลือจากคลิปที่เยนิดกินบะหมี่กินมาม่า ในหิมะนะคะ ก็เหลือมันเหลือนานแล้วนะคะ ก็จะเอามากินให้หมดนะคะเพื่อนๆ มันค้างปีแล้วนะคะ จากปีที่แล้วนะคะ คลิปหิมะนะคะ คลิปกินบะหมี่ในหิมะนะคะ ก็มันเหลือเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเอามา ทำกระเพรากันนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ ทำโหระพาผัดโหระพานะคะเพื่อนมาดูกันค่ะ เครื่องปรุงก็เท่าที่เห็นนะคะเพื่อนๆ มีเกลือนะคะ มีเกลือผงปรุงรสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะเพื่อนๆ มา มาทำกันเลยนะจ๊ะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะเพื่อนๆ อย่าได้พูดใกล้ไมค์เกินไปนะคะ เดี๋ยวก็จะจะมีเสียงหายใจที่ ที่อะไรนะ ที่มันดังๆนะคะ ก็จะใส่กะเพราลงไป เอ้ยไม่ใช่ใส่กระเทียมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พริกนะคะ ทีนี้จะเปิดพัดลมนะคะ พัดลมจะเสียงดังหน่อยนะคะเพื่อนๆ พริกลงไปนะคะ จามกันทั้งบ้านแน่เลย แล้วก็จะใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรีรอนะคะ ปลาหมึกมันชิ้นใหญ่มันก็จะสุกยากหน่อยใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนกุ้งก็จะสุกง่ายนะคะ น้องหอยนะคะ น้องหอยก็ใส่ลงไปเลยนะคะ หนึ่ง หนึ่งนะคะ นี่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็งดอาหารทะเลกันเนาะ อย่างที่ลงในข่าวนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานที่ว่าเออ อะไรนะจะพูดอะไรแล้ว ทีนี้เราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งแล้วก็ใส่หัวหอมนะคะลงไปเลย ไม่มีพิธีรีตองอะไรนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะสังเกตดูนะคะถ้ายินิดทำกับข้าวนะคะยินิดจะไม่ใส่น้ำน้ำตาลนะคะเพื่อนๆเกลือนิดนึงนะคะเพื่อนๆอ่ะนิดนิดก็นิดเกินเนาะ เกลือนะคะแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆก็นี่ก็คือถือว่าเยอะนะช้อนชานี่ก็เยอะนะคะ อ่ะใส่ไม่หมดนะคะ ใส่ใส่เยอะมันก็จะเค็มนะคะเพื่อนๆเพราะเราต้องใส่น้ำมันหอยอีกเนาะ น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวก็ใส่เยอะก็เค็มเหมือนกันนะคะ อย่างละนิดละหน่อยนะคะเพื่อนๆ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะผัดผัด เห็นไหมตรงนี้มันจะกระเด็นอีกแล้ว ถ้ามามาตั้งกล้องตรงเอ่อเอากระทะมาตั้งอีกอีกอีกที่หนึ่งมันก็จะอืมมันมันไม่เต็มมันไม่เต็มจอเนาะ ก็ต้องมาตั้งตรงนี้นะคะต้องมาผัดตรงเตาตัวนี้นะคะแต่เตานี้จะทำให้เอ่อ เปื้อนนะคะเพื่อนๆอ่ะผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คลิปเมื่อวานนะคะที่ว่าเป็นคลิปปลาร้านะคะปลาร้าของยายนิดที่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนะคะก็มีพี่ช่องหนึ่งนะคะพี่ช่องณรองเท้านะคะเขาก็แนะนำมาว่าให้ใส่เกลือนะคะไม่ต้องกลัวเค็มใส่เยอะๆไปเลยนะคะ จำชื่อช่องได้แล้วนะคะณรองเท้านะคะเป็น พี่เขาก็แนะนำมานะคะก็เลยทีนี้ก็เลยว่าจะไปเอาเกลือใส่อีกนะคะก็พอดีไปเห็นว่ามันเป็นขึ้นรานะคะแล้วน้องอุ๋ยนะคะน้องอุ๋ยค่ะขอบคุณมากๆนะคะน้องน้องอุ๋ยแอลไปกินไปนะคะจากประเทศเยอรมันนะคะใช่ไหมน้องอุ๋ยค่ะนะคะน้องอุ๋ยนะคะน้องอุ๋ยนะคะก็บอกว่าให้ให้หมักเกลือไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆหมักเกลือไว้หนึ่งคืนนะคะหมักเกลือไว้หนึ่งคืนแล้วก็พอปลามันแข็งแล้วก็เอามาปรุงนะคะ ใส่ข้าวคั่วใส่น้ำปลานะคะปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะพอดีพี่นี่ก็มาอ่านข้อความสายเกินไปซะแล้วนะจ๊ะก็เลยทำให้ปลาไม่ประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณน้องอุ๋ยแล้วก็พี่ช่องณรองเท้านะคะที่ให้คำแนะนำมานะคะ อ่าเราก็มาผัดต่อนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆสุกแล้วนะคะ เราไม่ต้องสุกเยอะเย็นนี้ไม่ทำไข่ดาวนะคะ เพราะว่าอันนี้แคลอรี่มันก็เยอะอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่ ใบ ขึ้นช่ายลงไปนะคะขึ้นช่าย แล้วก็ใบโหระพานะคะ ดูสิใบใหญ่ๆนะคะ โหระพาผสมกะเพรานะคะ กลิ่นมันจะออกมาแบบเหมือนโหระพาเหมือนโหระเหมือนโหระพาแล้วก็เหมือนใบกะเพราด้วยนะคะ มันผสมกันนะคะเพื่อนๆระหว่างโหระพากับใบกะเพรานะคะ เป็นลูกครึ่งลูกครึ่งนะคะสงสัยจะเป็นสายพันธุ์ใหม่เนาะ หรือว่ากะเพรากะเพราฝรั่ง หรือว่าโหระพาฝรั่งนะคะ เรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะ เราก็จะผัดนะคะเพื่อนๆ ผัดให้เข้ากันนะคะโอ้โห หอมมากเลยค่ะ หอมหอมนะคะ เดี๋ยวจะเอาพริกมาใส่พริกพริกพริก เห็นไหมคะ ใส่ลงไปเลย เฮ้ย ไม่ยอมออกจากถ้วยนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ผัดให้เข้ากันก็คือได้เลยนะคะ คราวนี้ก็ได้เลยนะคะ เห็นไหม สวยงามค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาจัดจานกันนะคะ ดูดูน้องหอยนะคะ น้องหอย น้องหอย น้องหอยนะคะ หอย หอย หนึ่งตัว อย่างนี้ก็จะมือดำนะคะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้สวยนะคะ เพราะไปทำสวนทั้งวันเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ กลับมาจาก เอ่อ ไปซื้อผักมาแล้วก็ไปปลูกผักนะคะเพื่อนๆ สามทุ่มนะคะ ได้ขึ้นมาบ้าน สามทุ่มนะคะ เพื่อนๆ ขึ้นมาบ้านนะ สามทุ่มหิวข้าว หิวข้าวนะคะ ทำตั้งแต่กลับมาจาก เอ่อ เอ่อ ไปซื้อแล้วก็ทำยาวเลยนะคะ เพื่อนๆ ปลูกผักนะคะ ขุดดินปลูกผักนะคะ อยู่เมืองนอกก็เราอยากกินอะไรเราก็ต้องปลูกเองทำเองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ ผัดกะเพราก็เสร็จ เอ้ย ผัดโหระพาก็เสร็จแล้วนะคะ เอ่อ ซีฟู้ดโหระพานะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ชิมดูแล้วอร่อยอร่อยนะคะ จานเบอ